ไม่ใช่เล่นๆ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยไม่ใช่เล่นเจอกันอีกแล้ว วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะทุกคน ทีมงานนัดมาแบบว่าชิลๆแบบว่าบอกว่าสบายๆวันเนี้ยจะเลี้ยงพี่เต็มที่เลยแบบเอาวันนี้ไม่ต้องทำงานแบบว่าเออมันเดินเล่นกันเลยเก๋โอ้ยดีมากเลยอ่ะ บอกให้กินเต็มที่ดีมากเลย เพราะว่าปกติก็เป็นคนกินน้อย น้อยมากที่จะไม่กิน ยังไงดีละเนี่ยโหยตื่นเต้นน่ะ ระดับพีก็ต้องมีสักต่ำๆสักสองสามพันนะเนาะ งานไม่ใหญ่นะนะวี
เอาเงินไปเลยจ้ะ
วี ต่ำๆอะนะ มันก็ต้องสักสองสามพันนะนะ ยื่นซองผิดเปล่า
ไม่ผิด
ร้อยเดียว ให้ทำอะไรก่อน กินทั้งวันร้อยเดียว น้ำตาจะไหล แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่มีอะไรที่พีพีทำไม่ได้ ท้าแบบนี้อ่ะก็ต้องจัดเสีย ทั้งวันหนึ่งร้อยมาดูกันว่าพี่จะทำได้ไหม ร้านแรกปักหมุดอยู่ในหัวละ เริ่มค่ะ มาถึงร้านแรกกันแล้วค่ะทุกคนเอาใจคนรักเส้นก่อนเลย แล้วก็เอาใจตัวเองด้วย เพราะเป็นคนชอบกินเส้นมากอะไรมาก โดยเฉพาะแบบก๋วยเตี๋ยวเรือ ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยุธยาลุงนะคะ นี่สั่งมาเส้นเล็กน้ำตกหมู โอ้โห แม่เจ้า นี่ไม่อยากจะเชื่อต้องหันไปดูป้ายราคาอีกทีว่าคือแบบ สามสิบบาทจริงเหรอ คือสามสิบบาทจริง แล้วเมื่อกี้แอบไปดูโต๊ะอื่นด้วยว่าแบบ เอ๊ะ เป็นเพราะฉันมาแล้วเขาแบบเลยให้เยอะหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เส้นก็มา ลูกชิ้นเอยหมูเอยอะไรเอยน้ำก็คือน้ำข้นคลักในตำนานที่ดิฉันชอบและ love ฉัน love สิ่งนี้ฉันต้องกินก่อน ต้องทำกราฟิกแสงออกปากให้แล้วนะ อร่อย อร่อย เขาว่ากันว่ากินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุง อยากได้แฟนมีพุงก็ต้องเรา <laughs> รักเขา นี่ อร่อยมาก กินให้หมดเลย อุ๊ย พี่จะกินยังไม่ไปกันอีกเหรอคะ อ่ะ มองขนาดนี้แสดงว่าอยากปักหมุดมาตามพีใช่ไหมคะ ได้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงนะคะ อยู่ตรงข้ามวัดเครือวันแถวแถวสิริราช ก็ปักหมุด Get Direction กันมาได้นะคะ ร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารธงฟ้า ภายใต้ความส่งเสริมของกรมการค้าภายในด้วย ก็มีจำหน่ายเมนูไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อชามค่ะอ่ะ มือแรกไปละรองท้องกันไปนะคะ อันนี้เรียกว่ารองท้องเหรอ <laughs> ส่วนมือที่ยังรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นข้าวบ้างดีกว่า เดี๋ยวพี่พาไปปักหมุดร้านที่สองกันค่ะ โอ้ my god ได้เวลาท้องร้องพอดีเลยหลังจากที่พีไปทำกิจกรรมส่วนตัวเอ่อเทอร์มาดร้อยไหมเอ่อฟิลเลอร์โบท็อกซ์นิดเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> ก็เลยมาหาอะไรกินทุกคนเพราะว่าหิวนี่ร้านนี้อยู่ข้างๆโรงพยาบาลยันฮีค่ะร้านข้าวแกงคิตตี้คิดใจเอาจริงๆเขาชื่อแค่คิตตี้เฉยๆคิดใจฉันเติมให้นะคะนี่จานนี้ที่อยู่ตรงหน้าพีราคาสามสิบบาทเท่านั้นทุกคนน่าเชื่อปะล่ะเออความพิเศษนอกจากจะราคาเป็นมิตรน่าคบแล้วนะคะนี่น้ำพริกกะปิอย่างดีเติมได้ไม่อั้นฟรีด้วยเธออยากแอบมัดใส่ถุงแกงกลับบ้านหนึ่ง ใครอยากจะมาปักหมุดนะคะทานร้านข้าวแกงคิตตี้อย่างพีก็มาได้ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสองค่ะร้านนี้ยังคงเป็นร้านอาหารที่อยู่ในโครงการร้านอาหารธงฟ้านะคะคงคอนเซปต์อร่อยคุณภาพดีสะอาดและประหยัดค่ะ อุ๊ยไม่ได้เรายังเหลืองบอยู่เดี๋ยวพีจะพาไปร้านต่อไปร้านที่สามค่ะ เห็นอาหารจานนี้แล้วก็นึกถึงคำคมที่ว่าขนาดหมูติดมันยังอร่อยและผู้หญิงมีพุงหน่อยๆจะไม่อร่อยได้ยังไง <laughs> น่ารักอ่ะแก้มยุยๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าสู่ร้านที่สามค่ะเรามาปักหมุดที่ร้านอาหารธงฟ้าร้านที่สามกันดีกว่าค่ะสาย healthy อย่างพีผ่านมาสองร้านแล้วร้านที่สามก็ต้องกินอะไรที่มันแบบมันเบาๆใช่ไหมอ่าข้าวขาหมูเบาไหม <laughs> อ่ะราคาเบาแน่นอนเพราะนี่คือข้าวขาหมูในราคาสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคน นี่ค่ะที่ร้านแปะตีโภชนาดอนเมืองโอ้โหเขาขายข้าวขาหมูข้าวคากิต้มต่างๆอย่างตุ๋นมาระอย่างนี้ตุ๋นเห็ดหอมอ้าตุ๋นมะนาวดองราคาสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะวันนี้เราจะมาชิมข้าวขาหมูกันก่อนเลยนะคะ หนังมันกรึบมันดีใครอยากปักหมุดตามพีก็มากันได้เลยนะคะร้านข้าวขาหมูแปะตีโภชนาค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองนะคะถนนสงประภาดอนเมืองค่ะ โอ้ย อิ่มมากเลยค่ะทุกคนไม่ใช่แค่อิ่มธรรมดานะคะ อิ่มมากมันอิ่มความสุขจนจะล้นออกปากอยู่แล้วนอนตะแคงยังไม่ได้เลย
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
โอ้ย อิ่มอะไรขนาดนั้นผ่านไปสามร้านแล้วแต่ว่าพี่ยังเหลือเงินอีกตั้งห้าบาทนะคะทุกคนนี่ได้แบงค์ร้อยมาแต่ว่ามีทอนนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไปหยอดกระปุกดีกว่าอ่ะโครงการอาหารธงฟ้านะคะก็เรียกว่ากรมการค้าภายในเขาสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนอย่างพีนะคะแล้วก็อย่างทุกคนด้วยให้เลือกซื้ออาหารปรุงสำเร็จในราคาไม่เกินสามสิบห้าบาทราคาแบบประหยัดประหยัดเป็นมิตรเป็นกันเองมากค่ะเหย่งอ่ะเพื่อให้เราได้ประหยัดเงินในกระเป๋าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> เราเข้าใจกันใช่ไหมคะอ่ะถ้าเกิดใครอยากจะปักหมุดตามพีนะคะก็ได้เลยที่เว็บไซต์ธงฟ้าฟู้ด ดอท ดิ ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือสอบถามได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ไม่ใช่มีแค่ในกรุงเทพที่พี่พาตะเวนกินในวันนี้นะคะ เขายังมีอีกหลายร้านเป็นพันๆร้านด้วยนะคะเธอ ก็อย่าลืมกด subscribe DIT Channel กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนและ
มันอิ่มความสุขจะล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย